สวัสดีครับเทรดเดอร์ Austin นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ทักทายกันครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับเช้านะครับ ทีนี้ ผมจะมาพูดถึงชาร์ตของ Bitcoin นะครับ เพราะว่าชาร์ต Bitcoin เนี่ยมันก็คือเหมือนคล้ายๆแบบ ตัวหลักตัวหนึ่งที่แบบว่าเหมือนยานแม่นะครับ มีผลกับตัวเอาที่วิ่งไม่วิ่งเลยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ทีนี้ เรามาดูกันนะครับ หลังจากที่อันนี้เป็นชาร์ต monthly นะครับ ชาร์ตแท่งละ 1 เดือนนะครับ ราคาที่มันเคย crash ลงมาเนี่ยนะครับ ที่ผมเคยให้ดูวิเคราะห์ใน เรื่อง Bitcoin เนี่ย เพื่อนๆสามารถกลับไปดูได้ในช่วงเป็นคลิปของที่ผมลงอัพลง YouTube ช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ที่ผมเคยคาดการณ์ไว้นะครับ แต่การวิเคราะห์ครั้งนี้จะไม่เหมือนหลาย ๆ ครั้ง จะสังเกตว่าปกติผมจะวิเคราะห์กราฟไม่ได้เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ราคามันขึ้นมาแล้วมันมีการพักลงมาอย่างเงี้ยนะครับ มุมมองผมก็คือว่ามันเป็นขาขึ้นที่มันจะต้องขึ้นไปแตะหลักแสนนะครับ ขึ้นไปทำ all time high แต่ทีนี้พอราคามันขึ้นไปเนี่ย มันยัง ลงมาอีกนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใน ใช้ Fibo นะครับ นะครับ ก็คือว่าราคามันขึ้นไปแล้วลงมานะครับ ที่ โซนเนี้ย ก็คือ 61.8 นั่นเองนะครับ ที่ผมเคยบอกว่าสามารถเก็บของได้นะครับ นี่ครับ 61.8 นี่นะครับ 61.8 จะสังเกตเห็นว่า แล้วหลังจากนั้นนะครับ ราคานะครับมันจะไป
แกโทรหาซันเดย์แล้วก็แกก็เดินออกไปข้างนอก
ทดสอบอีกทีก็คือ 50 แล้วก็ 38.2 ทุกครั้งเลยนะครับ ก่อนที่จะพุ่งไปเพื่อ ทดสอบ high เดิมแล้วก็ทำ all time high นะครับ แต่ทีนี้ เดี๋ยวเราย่อลงไปดูที่ชาร์ตของ weekly นะครับ ก็คือแท่งละ 1 สัปดาห์ นี่ครับ จะเห็นว่าพอราคามันทะลุ high เดิม แต่มัน ยังไม่ขึ้นไปนะครับ มันยังลงมาอีกนะครับ
ก็คือราคามัน fail ลงมานะครับ
อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับ มุมมองส่วนตัวคือว่า ราคานะครับ มันพยายามที่จะลงมาโซนเนี้ย เนี่ยเพื่อมาเคลียร์นะครับ stop loss มันคือ stop loss hunting นะครับ เป็นการเคลียร์ stop loss ของคนที่เปิด long position เปิดเล่นขาขึ้นแต่ว่าใช้ leverage นะครับ ก่อนที่จะทะยานนะครับ เพราะว่าในตลาดนี้มันมีหลายกลุ่มนะครับที่เข้ามานะครับ เนี่ย จับสังเกตดูหลายๆเหรียญเหรียญเอาเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะขึ้นจะลงมาเคลียร์ตรงนี้นะครับ เนี่ย บริเวณนี้คือส่วนใหญ่เนี่ย พวกที่เทรดจะวาง stop loss ไว้ข้างล่างไว้ช่วงปลายไส้ตรงแท่งนี้นะครับ แล้ว เราสามารถลงไปดูที่ time frame ของ 1 วันนะครับ เนี่ยครับ โซนที่ผมไฮไลท์นะครับโซนนี้นะครับ เนี่ยนะครับโซนเนี้ยมัน ก็คือในตอนที่ราคามันวิ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันลงมา pull back ลงมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเปิดเทรดขาขึ้นกันใช่ไหมครับ stop loss เขาจะอยู่ช่วงข้างล่างช่วงเนี้ยนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยราคามันก็ลงกลับมานะครับ เพื่อมาเคลียร์ stop loss นะครับ
พี่น้องวงก็โทรมาไง
ทีนี้ทรงกราฟมันเป็นลักษณะเนี้ย
เขาบอกอาจารย์
จับตาดูให้ดีนะครับ
บอกว่า
ไม่กี่วันหรอกครับเพราะว่ามันจะเป็นสิ้นเดือน นะครับ ราคาเนี่ยพยายามที่จะขึ้นไปเคลียร์ตรงนี้นะครับทุกคน เนี่ย จะต้องขึ้นไปเคลียร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เบรกขึ้นไปถึงจะทะยานขึ้นไปต่อนะครับ ในช่วงแรกอาจจะมีการยึกยึกยักตรงนี้เก็บของแล้วก็ทะยานขึ้นต่อนะ เดี๋ยวผมย้อนไปดูที่ชาร์ต monthly นะครับ เนี่ยเนื่องด้วยทรงของ pattern เนี่ย มันเป็นทรงยังเป็นทรงขาขึ้นรอบใหญ่นะเพราะว่า มันจะมี แท่งสีเขียวแท่งนี้ค้ำอยู่ แนวโน้มมันยังเป็นขาขึ้นนะครับ เนี่ยแท่งนี้นะครับ เนี่ยขออนุญาตจะลกนิดนึงแท่งนี้นะครับมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ แท่งนี้มันจะปิดเป็นแท่ง monthly ใช่ไหมครับเนี่ย มันลงมาก่อนแล้วทีนี้มันจะถูกซื้อกลับสวนกลับขึ้นไปกรณีมันจะขึ้นเนี่ยราคามันจะมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมไปที่ชาร์ต weekly อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์นิดนึงมันเริ่มรกแล้วนะครับทุกคน เนี่ยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะของ M pattern ด้วยนะครับ คือมันอาจจะลงนะแต่ว่ามันยังมีลุ้นนะครับเพราะว่าเนี่ย M pattern อย่างเงี้ย ลักษณะของ M pattern เนี่ย ลงมาเคลียร์ stop loss แล้วก็ pull back กลับไปแล้วก็ถ้าทะยานก็คือพุ่งไปต่อเลยนะครับ M pattern คืออะไรนะครับ M pattern นะครับ มันก็เหมือน double top นั่นแหละครับ นี่ครับ พอราคามันลง มา มันจะลงมาประมาณ ระยะมันจะประมาณนี้เลยกลางไส้นะครับ เสร็จปุ๊บ pull back ขึ้นไปแล้วก็ถ้าสามารถทะลุไส้กลางไปได้เนี่ย มันจะพุ่งขึ้นไปต่อเลยนะครับ ทุกคน นี่คือการเคลียร์ stop loss hunting นะครับ
อะไรแม่
โอเคนะครับ ก็
ก็ไป
ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ
อ่า
แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน
ไอ
เพื่อทุกคนจะไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ ที่ผมจะมาแวะมาบอกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
แม่เท่าไหร่แม่กาย